โอเคค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะวันนี้ก็ถึงเวลาเรียนของเราแล้วเนาะ เดี๋ยวครูแชร์สไลด์เนาะว่าเราวันนี้เราจะได้เรียนอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้เสียงเนี่ยมีผลยังไงกับเรา ทีนี้อย่างแรกเลย เราต้องมาเช็คชื่อกันก่อนค่ะที่ช่วงนี้ทีฟังเพลงอะไรอ่าเป็นพิเศษไหม
ไม่อยากเป็นของใครครับ
ไม่อยากเป็นของใคร
อ๋อ
ครูยังไม่เคยฟังเลย เดี๋ยวไปฟัง ทีไม่อยากเป็นของใครจริงๆเหรอ
<laughs> ครับ
เราเช็คชื่อกันไปหมดแล้วเนาะอ่ะมาครบทุกคนเนาะมาครบทุกคนทั้งหกคนนะคะ
ครับผม
ถามพวกเราก่อนว่าจากครั้งที่แล้วที่พวกเราเรียนมาเนาะ เรายังจำได้ไหมว่าคลื่นเนี่ยเป็นคลื่นเสียงอ่ะเป็นคลื่นชนิดไหน
เป็นคลื่นกลครับ
ครับตามขึ้นบนครับ
อ่า เป็นคลื่นกลเนาะ แล้วมันต้องใช้ตัวกลางไหมคะ
ต้องใช้
อาศัย
อ่า ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่เนาะ แล้วก็ลักษณะการเคลื่อนที่ของตัวกลางกับการเคลื่อนที่ไปของคลื่นมันเป็นตามขวางหรือตามยาวลูกจำได้ไหม
ตามยาวครับ
อ่า ตามยาว เพราะมันค่อยๆบีบอัดบีบอัดกันไปเรื่อยๆเนาะ ถ้ายังจำได้ ความยาวคลื่นเป็น
แลมด้าคือระยะระหว่างระยะห่างระหว่างอ่ายอดของคลื่น
อ่าใช่ มันคือความยาวเนาะของคลื่นลูกหนึ่งที่จากจุดเดียวกันไปถึงจุดเดียวกันเนาะ จากท้องไปท้อง จากสัน จากสันไปสัน คาบคืออะไร ความถี่คืออะไร
ความถี่คือมันขึ้นลงบ่อยแค่ไหนภายในเวลาหนึ่งวินาที
อืม
ส่วนคาบก็
ช่วยกันช่วยกัน
หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนความหนึ่งส่วนความถี่
อ่านี่คือความถี่ อ่า ใช่ ครูมีกิจกรรมก็คือให้พวกเราเนี่ยเปิดเพลงที่เราชอบหันเข้ากำแพง ซึ่งลองสักสองสักสองอย่างในระหว่างเรียนเนี่ยสุดท้ายแล้วครูอยากให้พวกเราทำอะไรได้บ้างเนาะก็คืออย่างแรกเลยค่ะ ก็คืออยากให้พวกเราอธิบายสมบัติการสะท้อนได้ แล้วก็ต้องอธิบายได้อย่างถูกต้องด้วยนะเนาะแล้วก็อันที่สองลูกประยุกต์ใช้กับการแก้ปัญหา วันนี้เราก็จะได้ทำโจทย์ปัญหาเนาะเรื่องเสียงเนาะเดี๋ยวแบ่งกลุ่มกันสุดท้ายก็คืออยากให้พวกเราประยุกต์ใช้การใช้เสียงเนาะเราอยู่ในสังคมนะคะเนาะยิ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเรานอกจากการใช้เสียงเรายังใช้การพิมพ์ได้ด้วยใช่ไหมเวลาเราอยู่ในโซเชียลมีเดียมันเยอะแยะมากมายเนาะการการที่เราถึงแม้ว่าเราไม่ได้เปล่งเสียงออกมาแต่แบบเราพิมพ์คำที่ไม่เหมาะสมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการสะท้อนตัวเราเองด้วยครูแบ่งกลุ่มให้พวกเรามาแล้วตามกลุ่มดังนี้ครูอยากรู้ว่าความรู้เดิมของเราเกี่ยวกับการสะท้อนเราคิดว่าการสะท้อนเนี่ยมันคืออะไรคะ
ก็น่าจะเป็นการที่แบบว่าเสียงมันเดินทางผ่านไปในตัวกลางบางอย่างใช่ไหมครับแล้วก็มันอาจจะไปเจอกับสิ่งกีดขวางหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับแล้วมันก็พอมันเคลื่อนที่เข้าไปชนมันก็สะท้อนกลับมา
อืมอืม อืมคำถามถัดไปคือ เราคาดหวังว่าครั้งนี้เนี่ยที่เรามาเรียนด้วยกันเนี่ยเออเราอยากรู้อะไรบ้าง เราคิดว่าเราจะได้อะไรบ้าง
คิดว่าอยากอยากจะทราบนะครับว่าในชีวิตประจำวันนะครับมีมีกิจกรรมหรือว่าการทำงานใดบ้างที่เราต้องใช้การสะท้อนของเสียงในการช่วยในการทำงานนั้นนะครับ
อืม ทีนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนกันค่ะ ก็คือเรามาดูว่าสมบัติสะท้อนเนี่ยสิ่งที่เป็นทฤษฎีเนาะเป็นหลักการอะไรบ้างที่เราควรรู้นะคะ ก็ไม่เยอะเนาะก็มีกฎของการสะท้อน กฎของการสะท้อนเนี่ยมีแค่สองข้อเอง คือเขาบอกว่ามุมตกกระทบต้องเท่ากับมุมสะท้อน อีกกฎหนึ่งก็คือเขาบอกว่าทิศทางของคลื่นเนี่ยที่ตกกระทบแล้วก็เส้นแนวฉาก แล้วก็ มุมสะท้อนคลื่นสะท้อนเนี่ยมันจะต้องอยู่ในระนาบเดียวกัน การที่มันจะสะท้อนได้เนี่ยก็คืออย่างแรกเลยคือมันอาจจะต้องไปชนกับสิ่งกีดขวางเนาะไปชนกับสิ่งกีดขวางหรือว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันมีรอยต่อของตัวกลาง อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้เนาะว่ามันเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลาง ถ้าตัวกลางมันเปลี่ยนไปมีผิวรอยต่อมันก็จะเกิดการสะท้อนเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือถึงแม้ว่าตัวกลางมันจะเป็นตัวเดียวกัน แต่ถ้ามันมีอุณหภูมิต่างกัน อย่างน้ำอย่างเงี้ยน้ำบริเวณน้ำลึกกับบริเวณน้ำตื้นที่มันมีอุณหภูมิต่างกันอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำให้เกิดการสะท้อนได้นะคะเนาะแล้วก็อันถัดมาลูกเป็นเรื่องของการเสียงสะท้อนแล้วก็เสียงก้อง เรารู้จักเสียงก้องใช่ไหม echo เนาะเป็นเรื่องที่ต้องไปเชื่อมโยงกับชีวะนิดนึงว่าตามปกติแล้วเนี่ยเสียงเนี่ยในประสาทหูของเราเนี่ยมันสามารถเสียงมันจะติดอยู่ที่หูเราเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเนาะแล้วก็กลุ่มหนึ่งเดี๋ยวทำข้อหนึ่งนะคะ กลุ่มสองทำข้อสามนะลูก
ความเร็วเสียงของอากาศ มีค่าเท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวกด้วย ศูนย์จุดหก คูณด้วย T ที่เป็นองศาเซลเซียส แล้วก็ภายใต้ข้อกำหนดที่ว่า T ต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบห้า องศา C นะครับ ทีนี้เรารู้ว่าอุณหภูมิของอากาศณขณะนั้นมีค่าเท่ากับ สี่สิบ องศา C เราก็แทนเข้าไปในสูตร จะได้ว่า ความเร็วเสียงในอากาศ มีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบห้า เมตรต่อวินาที เราทราบมาว่าเสียงสะท้อนที่เราจะได้ยินที่เราสามารถรับรู้ก็คือ อ่ามากกว่าเวลา ศูนย์ อ่า t เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที จากสูตร V เท่ากับ S ส่วน T ใช่ไหมครับ ก็เราเรารู้ตรงนี้ว่าระยะทางเนี่ยมันคือไปกลับเป็น ถ้าระยะทางไปมีค่าเท่ากับ x ใช่ไหมครับ ทีนี้เสียงสะท้อนที่เขากลับมาก็แสดงว่ามันต้องเป็นระยะทางไปกลับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นระยะทางที่ใช้ก็ต้องเป็น สอง เอ็กซ์ แก้สมการหาค่า x เพราะฉะนั้น คำตอบของข้อหนึ่งก็คือเขาต้องยืนห่างจากผนังอย่างน้อย สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมตรครับ
โอเค ดีมาก
โจทย์ให้ความถี่มา ความถี่เท่ากับ หกเก้าสอง เฮิรตซ์นะครับ ที่อุณหภูมิ T เท่ากับ สองห้า องศาเซลเซียส อยากทราบว่าความถี่ขึ้น เอ๊ะ ความยาวขึ้นเท่าไหร่ก็หาแลมด้า
เท่ากับสามสามหนึ่งบวกสิบห้านะครับ เท่ากับ หกเก้าสองแลมด้าก็จะได้เป็นแลมด้าจะได้ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ
ครูมีคลิปมาให้ดู คลิป คลิปให้ถ่าย
Now, are you ready? Let the fun begin.
อ่ะเขาให้เราทายเสียงเนาะว่าเสียงนั้นเนี่ยมันเป็นอารมณ์ไหน ยินเสียงหัวเราะเราจะรู้สึก
Fun happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่ะ เรามาดูเฉลยกัน happiness yeah ใช่ไหม
ผิดได้ไงเนี่ย
เออ มันคือความสุขนั่นเองเนาะ เห็นไหมว่าถ้าเราหัวเราะคนอื่นก็จะรู้สึกว่ามีความสุขใช่ไหม ว่ากฎการสะท้อนเนี่ยมีกี่ข้อแล้วก็อะไรบ้าง
มีสองข้อครับ
อ่า อะไรบ้าง
ข้อแรกคือมุมตกกระทบต้องเท่ากับมุมสะท้อนครับ แล้วก็ทิศทางของคลื่นตกกระทบแล้วก็ทิศทางของคลื่นสะท้อนแล้วก็เส้นเส้นแนวฉากต้องอยู่ในระนาบเดียวกันครับ
อ่า โอเค ถูกต้องค่ะ ประสาทหูของเราเนี่ย เออ เนาะ มันอย่างน้อยต้องกี่วินาที มันต้องห่างกันอย่างน้อยกี่กี่วินาทีเราถึงจะแยกเสียงได้
ศูนย์จุดหนึ่งวินาที
อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเนาะ ในบรรดาพวกเราหกคนเนี่ย พวกเราชอบน้ำเสียงของใครมากที่สุดเวลาพูด
เสียงปื้มมันดูแบบว่าน่าฟังแบบฟังแล้วดูสบายหูแบบเวลาอธิบายอะไรมันก็ดูเข้าใจง่ายอะค่ะ
อืม โอเค
ค่ะ
สุดท้ายของวันนี้คือการเช็คชื่อออกจากห้องซูม
เหนือจากการที่เราใช้เสียงในการสนทนานะครับ แล้วก็เสียงก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบในการที่ทางวิศวกรหรือว่าสถาปนิกใช้ในการออกแบบของตัวอาคารครับผม
การที่จะใช้น้ำหนักเสียงในการแสดงความรู้สึกครับ
สูตร V เท่ากับสามร้อยสามสิบเอ็ดบวกศูนย์จุดหก T คืออุณหภูมิที่สี่สิบห้าองศาค่ะ
อ๋อ โอเค จำข้อ เราอาจจะลืมข้อจำกัดของมันไปเนาะ ปื้มก็มาช่วยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลย